สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TigerReview นะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันค่ะ มี ห้า หุ้นเด่นที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลย ก่อนที่เขาจะประกาศผลประกอบการกัน คือ Bank of America เนี่ยเขาเพิ่งวิเคราะห์ออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ เมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาที่ผ่านมานี้เอง ว่ามีอยู่ ห้า ตัวที่ราคาตอนนี้เอ่ออาจจะยังไม่สะท้อนมูลค่าจริง แล้วก็มีแววพุ่งแรงได้ก่อนสิ้นไตรมาสนี้ด้วยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทำไมหุ้นเหล่านี้ถึงน่าสนใจมีโอกาสเติบโตยังไง ในมุมมองของนักวิเคราะห์เก่งๆ อย่างโอมาเดซูกิกับมีเฮบาเทียจาก Bank of America เป้าหมายเราก็คือจะมาย่อยข้อมูลสำคัญสำคัญให้ฟังกันนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นอะไร ปัจจัยขับเคลื่อนคืออะไรทำไมถึงน่าสนใจในช่วงนี้ โอเค งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี Roblox ค่ะ หรือ อาร์ บี แอล เอ็กซ์ ที่เป็นแพลตฟอร์มเกม แล้วก็ Metaverse ที่ฮิตมาก ๆ คือ BOFA เขามองว่าผลประกอบการเนี่ยเอ่อน่าจะออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะ เพราะว่าจำนวนผู้ใช้งานรายวันหรือ Daily Active User นะคะ ดี เอ ยู มันเพิ่มขึ้นตลอดเลย แล้วราคาหุ้นตอนนี้ก็ยังมี upside มีโอกาสโตได้อีกน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up เลยนะคะ แม้ว่าบริษัทเองอาจจะให้ guidance หรือคำแนะนำที่ดูเอ่อระมัดระวังหน่อย แต่โบฟาเขาเชื่อว่าตัวเลขจริง ๆ น่าจะดีกว่านั้นค่ะ
ใช่ครับ คือจำนวนผู้ใช้รายวันหรือ ดี เอ ยู เนี่ย มันเป็นเหมือนชีพจรของธุรกิจแพลตฟอร์มเลยนะครับ การที่มันเติบโตต่อเนื่องในกรณีของ Roblox เนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะครับ แต่มันหมายถึงฐานผู้ใช้ที่เหนียวแน่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นประตูสำคัญเลย สู่การสร้างรายได้ที่หลากหลายมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อไอเทมในเกม หรือการสมัครสมาชิกต่างๆ ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่นักลงทุนมองหาอยู่ครับ
อ๋อค่ะ แล้วประเด็นที่ BofA เขามองว่าผลงานจริงจะดีกว่า guidance ที่บริษัทให้แบบระมัดระวังล่ะคะ ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
อืม ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ ในมุมมองของนักลงทุนเนี่ย การที่บริษัทให้ guidance แบบ conservative หรือแบบระมัดระวังเนี่ยนะครับ มันอาจจะหมายถึงการบริหารความคาดหวังของตลาด หรือบางทีก็อาจจะซ่อนความมั่นใจลึกๆไว้ว่า จริง ๆ แล้วฉันทำได้ดีกว่านั้นนะ การที่นักวิเคราะห์อย่าง BOA เขากล้าที่จะมองต่าง มองสวนทาง guidance แบบนี้ออกมาเนี่ย แสดงว่าเขาต้องเห็นสัญญาณบางอย่างที่มันเอ่อแข็งแกร่งกว่านั้น เช่น โมเมนตัมของ ดี เอ ยู ที่อาจจะดีกว่าที่คาดไว้จริง ๆ หรือว่าแนวโน้มการใช้จ่ายต่อหัวของผู้เล่นที่มันเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดจริง ๆ นะครับ ตลาดก็มักจะให้รางวัลอยู่แล้ว ด้วยราคาหุ้นที่อาจจะปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งมันก็จะสะท้อนว่า BOA เขาเดิมพันถูกทาง กับศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ของ Roblox ครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนกับมองทะลุความระมัดระวังของบริษัทไปเลยนะคะ ทีนี้จากโลกเสมือนจริง เราขยับมาดูบริษัทที่จับต้องได้มากขึ้นในโลกการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะ
ดับเบิลยู เอ็กซ์ ค่ะ ตัวนี้ BOA เขาคาดการณ์ว่าจะเห็นการเติบโตของรายได้ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ในรอบ สี่ ไตรมาสหรือรอบปีเลย หลังจากที่เขามีการปรับโครงสร้างองค์กรไป เขาเลยมองว่าเหมือนเป็นหุ้นที่กำลังจะฟื้นตัว หรือที่เรียกว่า turnaround story นะคะ แต่ราคายังไม่แพง
ครับ คำว่า turnaround story นี่มันมีเสน่ห์เสมอนะครับในหมู่นักลงทุนน่ะคือมันเป็นเรื่องราวของบริษัทที่อาจจะเคยสะดุดไป แต่ว่ากำลังจะกลับมายืนได้แข็งแรงอีกครั้ง การที่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ซึ่งเขาเป็นผู้นำด้านโซลูชันการชำระเงินสำหรับกลุ่มยานพาหนะหรือพวก fleet นะครับกำลังจะกลับมารายงานรายได้ที่เติบโตได้อีกครั้ง หลังจากการปรับโครงสร้างเนี่ย มันเป็นสัญญาณชีพที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ว่าการแก้ปัญหาภายใน หรือการปรับทิศทางธุรกิจเนี่ยมันเริ่มส่งผลบวกแล้ว
อืม แต่หุ้น turnaround แบบเนี้ยมันก็มักจะมาพร้อมความเสี่ยงด้วยหรือเปล่าคะ เราควรจะจับตามองอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือ การฟื้นตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงตามที่คาดหวังไว้ หรืออาจจะช้ากว่าที่คิดก็ได้ การปรับโครงสร้างอาจจะมีค่าใช้จ่ายแฝงที่เรายังไม่เห็น หรือว่าตลาดหลักของ เว็กซ์ เอง เช่น พวกธุรกิจขนส่งโลจิสติก อาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ก็ได้ครับ การที่BofA มองว่าหุ้นยัง undervalued หรือราคาต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นเนี่ย ก็แปลความหมายได้ว่า ตลาดยังไม่ได้เชื่อมั่นในการฟื้นตัวนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออาจจะยังรอดูตัวเลขผลประกอบการจริง ๆ ก่อน สิ่งที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ หนึ่ง. รายได้กลับมาเติบโตได้จริงไหม และ สอง ที่อาจจะสำคัญกว่านั้นคือ อัตรากำไรหรือ margin นะครับ มันดีขึ้นด้วยหรือเปล่า ถ้าทำได้ทั้งสองอย่างนี้ถึงจะเป็น turnaround ที่แข็งแกร่งจริง ๆ ครับผม
ชัดเจนเลยค่ะ ต้องดูให้ลึกกว่าแค่เรื่องรายได้จริง ๆ นะคะ ขยับมาดูกลุ่มพลังงานทดแทนกันบ้างค่ะ Enphase Energy หรือ อี เอ็น พี เอช ผู้นำด้านเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์สำหรับโซลาร์เซลล์ ถึงแม้ว่าภาพรวมตลาดโซลาร์ช่วงนี้อาจจะดูเอ่อแผ่วๆ ลงไปบ้างนะคะ แต่BofA กลับมองว่า อี เอ็น พี เอช น่าสนใจมาก เพราะเขามีงานในมือที่รอส่งมอบหรือ backlog สูงมากเลยค่ะ แถมอัตรากำไรหรือ Margin ก็ยังดีอยู่ด้วย เขาเลยคาดว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดีกว่าที่คาดกันค่ะ
ครับผม ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มันเหมือนเป็นสมองของระบบโซลาร์เซลล์เลยทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสตรงจากแผงโซลาร์ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับที่เราใช้กันในบ้านในอาคารได้จริง ๆ การที่ Enphase มี backlog สูง ในขณะที่ตลาดโดยรวมอาจจะชะลอตัวเนี่ย อันนี้เป็นจุดที่น่าขบคิดมากครับ มันบ่งบอกถึงความได้เปรียบทางการแข่งขันของเขา อาจจะเพราะว่าเทคโนโลยีไมโครอินเวอร์เตอร์ของ Enphase ที่เขาว่ากันว่าเหนือกว่าคู่แข่งในแง่ของประสิทธิภาพ แล้วก็ความน่าเชื่อถือ ความทนทาน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเก่งในการเจาะตลาดที่อยู่อาศัย ซึ่งอาจจะยังมีความต้องการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่ากลุ่มอื่นๆครับ
อ๋อ แสดงว่าถึงแม้ว่าภาพรวมอาจจะมีลมต้านอยู่บ้าง แต่เรือของ Enphase ก็ยังแล่นไปได้ดีอยู่
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็การที่เขาสามารถรักษาอัตรากำไรที่ดีไว้ได้ด้วยเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำความแข็งแกร่งของเขานะครับ อาจจะมาจากการบริหารจัดการต้นทุนที่ดีเยี่ยม หรือความสามารถในการตั้งราคาขายได้ เพราะว่ามีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า คือถ้ามองในระยะยาวเนี่ย เทรนด์พลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว การที่ Enphase สามารถยืนระยะได้ดีในสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เบลฟ้าเขามองว่า ราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ย อาจจะยังไม่ได้สะท้อนศักยภาพความเป็นผู้นำในระยะยาวนี้เต็มที่เท่าไหร่ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ valuation หรือการประเมินมูลค่าของหุ้นในกลุ่มเดียวกันครับ
ของบริษัทนี่สำคัญมากเลยนะคะ ในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้ มาต่อกันที่กลุ่มซอฟต์แวร์สำหรับองค์กรบ้างค่ะ Workday หรือ ดับเบิลยู ดี แอล แพลตฟอร์มสำหรับบริหารทรัพยากรบุคลากรหรือ เอช ซี เอ็ม แล้วก็การเงินบนคลาวด์ค่ะ ตัวนี้ BofA ก็คาดว่ารายได้จากค่าบริการหรือ subscription revenue เนี่ยจะโตได้มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แรงหนุนหลักๆ ก็มาจากความต้องการใช้ซอฟต์แวร์ระดับองค์กรที่ยังมีอยู่ แล้วก็การนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้วย เขาเลยมองว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาก่อนหน้านี้เอิ่มอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อค่ะ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ
ครับผม รายได้ค่าบริการหรือ subscription revenue เนี่ย คือหัวใจหลักของธุรกิจแบบ SaaS หรือ Software as a Service อย่าง Workday เลยนะครับ การเติบโตในระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ในบริษัทที่มีขนาดใหญ่ระดับนี้แล้วเนี่ย ถือว่าน่าประทับใจมากนะครับ มันสะท้อนถึงรายได้ที่ต่อเนื่อง สม่ำเสมอ แล้วก็คาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนชอบมากครับ
ค่ะ แล้วการนำ เอ ไอ มาใช้ล่ะคะ มันช่วยขับเคลื่อนการเติบโตให้ Workday ได้ยังไงบ้างคะ
โอ้ เอ ไอ ในแพลตฟอร์ม เอช ซี เอ็ม และการเงินอย่าง Workday นี่ไม่ใช่แค่ลูกเล่นสวยๆ นะครับ แต่มันช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้าได้จริง ๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอ่อ มันอาจจะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลพนักงาน เพื่อให้วางแผนกำลังคนได้แม่นยำมากขึ้น ช่วยตรวจจับความผิดปกติทางด้านการเงินได้เร็วขึ้น หรือแม้กระทั่งช่วยให้พนักงานเนี่ยทำงานกับระบบได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นผ่านพวกแชทบอทหรือ เอ ไอ Assistant ต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันทำให้ Workday ไม่ใช่แค่ระบบที่ใช้บันทึกข้อมูลเฉยๆ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็จูงใจให้ลูกค้าเดิมอยากอยู่ต่อ แล้วก็ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ได้ด้วยครับ ส่วนประเด็นที่ BofA เขามองว่าราคาหุ้นมันลงมามากเกินไปเนี่ยเอ่ออาจจะเกิดจากความกังวลเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจนะครับ ที่อาจจะทำให้องค์กรต่างๆ ชะลอการลงทุนใหญ่ ๆ ลง หรืออาจจะมาจากการแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้น แต่ถ้ามองว่าพื้นฐานธุรกิจของ Workday ยังแข็งแกร่ง รายได้ยังเติบโตได้ดี และมี เอ ไอ เป็นตัวช่วยขับเคลื่อนในระยะยาวอีกครับ
เข้าใจเลยค่ะ บางทีตลาดก็อาจจะตื่นตระหนกเกินพื้นฐานไปบ้างเหมือนกันนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายใน list แล้วค่ะ Paycom Software หรือ PAYC ทำธุรกิจซอฟต์แวร์ด้านบัญชีเงินเดือน Payroll แล้วก็บริหารทรัพยากรบุคคล เอช อาร์ Management คล้ายๆกับ Workday เหมือนกัน แต่ว่า BofA เขาชี้ไปที่จุดเด่นเรื่องการขยายตัวของอัตรากำไรหรือ Margin Expansion นะคะ แล้วก็การรักษาฐานลูกค้าได้ดีเยี่ยมเลย เขาบอกว่าถึงแม้เศรษฐกิจจะดูผันผวนแกว่งๆไปบ้าง แต่ธุรกิจหลักของ Paycom ยังแข็งแกร่งอยู่ แถม BofA ยังมองว่าราคาหุ้นตอนนี้ถูกที่สุดในกลุ่มเดียวกันเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นได้หลังประกาศงบค่ะ
ครับ การที่อัตรากำไรมันขยายตัวได้หรือ margin expansion เนี่ย เป็นสัญญาณบวกมาก ๆ เลยนะครับ มันบอกว่าบริษัทนี้เก่งขึ้นเรื่อย ๆ คือไม่ใช่แค่ขายของได้มากขึ้นนะ แต่สามารถทำกำไรต่อหน่วยได้ดีขึ้นด้วย อาจจะมาจากการควบคุมค่าใช้จ่ายภายในที่ดีขึ้น การขายบริการเสริมอื่น ๆ ที่มีกำไรสูงขึ้น หรือการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นตามขนาดของบริษัทที่ใหญ่ขึ้น หรือที่เรียกว่า economies of scale นะครับ
และการรักษาลูกค้าเก่าได้ดีมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ ในธุรกิจซอฟต์แวร์แบบนี้
โอ้โห สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่หรือ customer acquisition cost เนี่ย มันสูงกว่าต้นทุนในการรักษาลูกค้าเดิมหรือ retention cost เยอะมากครับ การที่ Paycom สามารถทำตรงนี้ได้ดีมาก แสดงว่าลูกค้าเขาแฮปปี้กับผลิตภัณฑ์และบริการ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่รายได้ที่มั่นคง และกำไรที่คาดการณ์ได้ง่ายขึ้นตามมา มันเป็นเหมือนรากฐานที่แข็งแรงมาก ๆ ของธุรกิจเลยครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจหรือน่าคิดต่อก็คือทำไมหุ้นถึงถูกมองว่ามี valuation หรือราคาที่ถูกที่สุดในกลุ่ม ทั้งๆ ที่มีจุดแข็งชัดเจนทั้งเรื่อง margin และ retention เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าตลาดกังวลเรื่องอัตราการเติบโตในอนาคต เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่อาจจะใหญ่กว่า หรืออาจจะมองว่าตลาด payroll เอช อาร์ มีการแข่งขันที่สูงมากจนกดดันราคาหรือเปล่า แต่ถ้า Paycom สามารถพิสูจน์ได้ด้วยผลประกอบการที่จะออกมา ว่ายังเติบโตได้ดี และยังรักษา margin ที่แข็งแกร่งไว้ได้จริง มันก็มีโอกาสที่ตลาดจะกลับมาประเมินมูลค่าหุ้นตัวนี้ใหม่ หรือ re-rate ให้สูงขึ้นได้ครับ อีกอย่างคือต้องไม่ลืมว่าบริการ Payroll เอช อาร์ เนี่ย มันเป็นสิ่งที่องค์กรส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม มันจึงมีความทนทานในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ
ครบแล้วนะคะ ห้า ตัวเด่นจากมุมมองของ BOA ทั้ง Roblox WEX Enphase Workday แล้วก็ Paycom ถ้าให้สรุปภาพรวมจุดร่วมสำคัญสำคัญที่ BOA เขาเลือกหุ้นเหล่านี้มา ก็คือเรื่องที่ว่าหุ้นเหล่านี้อาจจะมีราคาที่ยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็นหรือ undervalued แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นได้อีก ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์โดยมีตัวเร่งสำคัญคือผลประกอบการที่กำลังจะประกาศออกมา ซึ่ง BOA เขาคาดว่าจะดีกว่าที่ตลาดโดยรวมมองไว้ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะในภาพรวม
ก็หมายความว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์กลุ่มนี้นะครับ หุ้นทั้ง ห้า ตัวเนี่ยมันมีปัจจัยเฉพาะตัวที่น่าสนใจมากๆรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเติบโตของผู้ใช้งานที่ยังแข็งแกร่งมากๆสำหรับ Roblox การฟื้นตัวที่กำลังจะมาถึงของ WeMix ความสามารถในการยืนหยัดท่ามกลางตลาดที่ท้าทายของ Enphase การเติบโตจากเทรนด์ดิจิทัลและ เอ ไอ ของ Workday หรือว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรและการมัดใจลูกค้าของ Paycom ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้อาจจะนำไปสู่ผลประกอบการที่ออกมาน่าประทับใจ แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นได้ในระยะสั้น ตามที่บอฟเนเขาคาดการไว้นั่นเองครับ แต่ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ต้องย้ำเตือนกันเสมอว่า นี่คือโลกของการลงทุนนะครับ มีโอกาสก็ย่อมต้องมีความเสี่ยงเป็นของคู่กัน ตลาดหุ้นมีความผันผวนได้เสมอ การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ก็คือการคาดการณ์นะครับ มันไม่ได้การันตีผลลัพธ์ ถ้าผลประกอบการที่ออกมาจริงมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ หรือว่าต่ำกว่าที่ตลาดตั้งความหวังไว้สูง ราคาหุ้นก็พร้อมที่จะปรับตัวลงได้แรงเช่นกัน โดยเฉพาะหุ้นที่ถูกจับตามองมากๆแบบนี้ครับ ดังนั้นข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงมุมมองหนึ่งจาก Bank of America เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคลแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ผู้ที่สนใจควรจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปศึกษาต่อยอดทำความเข้าใจในตัวธุรกิจและความเสี่ยงต่างๆ ให้ลึกซึ้งมากขึ้น ประเมินความเสี่ยงที่ตัวท่านเองยอมรับได้ แล้วก็อาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินเพิ่มเติม ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเสมอครับผม ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากจะชวนให้ลองคิดต่อยอดกันสักนิดนะครับ การที่นักวิเคราะห์เขาเลือกหุ้นที่ผสมผสานกันทั้งกลุ่มเทคโนโลยี อย่าง Roblox Workday Paycom กลุ่มพลังงานอย่าง Enphase แล้วก็กลุ่มบริการทางการเงินอย่าง วี เอ็กซ์ ในช่วงก่อนประกาศผลประกอบการแบบนี้เนี่ย มันกำลังสะท้อนธีมการลงทุน หรือมุมมองอะไรที่พวกเขากำลังให้น้ำหนักเป็นพิเศษในตลาดตอนนี้หรือเปล่าครับ เช่น การมองหาการเติบโตที่ยังชัดเจนอยู่ การเดิมพันกับการฟื้นตัวของบางอุตสาหกรรม หรือว่าการค้นหาบริษัทที่มีคุณภาพดี ที่ตลาดอาจจะมองข้ามไปในช่วงก่อนหน้านี้ ทุนของเรา เมื่อเทียบกับความไม่แน่นอนและปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ ลองเก็บคำถามเหล่านี้ไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับ น่าจะช่วยให้เรามองภาพการลงทุนได้กว้างขึ้นครับ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยนะคะ และอยากให้เราทำคลิปแบบไหน พูดคุยกับเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ